สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญพระนาคปรกพระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศออกปีพ.ศ. 2496 เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทจังหวัดกรุงเทพมหานครนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อทองคำด้วยนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับราคาพระเครื่องนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวปกด้านบนนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยตรงหัวปกมุมด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับติดกับข้อมือองค์พระนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลาดลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาติดกับข้อมือบริเวณตรงองค์พระนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปบนพื้นเหรียญนะครับผมคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดปกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงเนี้ย จะมีขีดนะครับผมบางๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดปกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดบางๆเห็นไหมครับด้านบนเนี่ยจะเป็นขีดหนาๆนะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นขีดหนาๆนะแต่บริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดที่บางกว่านะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างนะครับผมตรงตัวเลข9ไทยนะครับผมเขาจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันเลยนะครับผมเป็นเส้นลวดเดียวกันเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดเลข9ไทยนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยเขาจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมนะครับผมติดกับตัวเลข9นะครับผมเป็นเส้นลวดเดียวกันลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมในพื้นด้านในเนี่ยก็จะเหนือๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเส้นลวดขอบเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงใบหน้าของท่านนะครับผมบริเวณตรงใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงลำตัวองค์พระนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดฐานนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงอักขระมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะบนพื้นผิวอักขระนะครับผมตรงเส้นลวดเนี่ยด้านในเนี่ยนะครับผมจะมีร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเส้นลวดพื้นอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้ด้านในเนี่ยจะเป็นร่องน้ำนะครับผมร่องจิกลงไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับมุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางฝั่งซ้ายนะด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมโค้งๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้อีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมผมตะแคงให้ดูนะครับผมเส้นลวดเนี่ยก็จะคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะด้านข้างเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะมีก้อนตันๆนะครับผมติดกับเส้นลวดอักขระนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเส้นลวดอักขระเนี่ยด้านข้างนะจะมีก้อนตันๆนะครับผมติดกับเส้นลวดนะครับผมเป็นก้อนนูนขึ้นมาใหญ่ลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านล่างฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับเฉียงลาดลงมานะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตอันที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีขีดนะครับเล็กๆนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดเล็กๆนะครับยื่นออกมาจากเส้นลวดอักขระนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับจะเป็นขีดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยจะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมด้านหลังมุมตรงกลางนะพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมและด้านหลังเนี่ยพื้นเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับผมเส้นลวดเนี่ยก็จะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือเส้นลวดนะครับผมอักขระมุมล่างตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายลักษณะการตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับผมฝั่งขวานะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ